สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนเข้าสู่ห้องเรียนวิชาสุขศึกษาและพละศึกษานะคะ วันนี้ครูแพรจะมาสอนนักเรียนในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางเพศและสุขอนามัยทางเพศ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าค่ะ อยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าเป็นยังไง ไปดูกันเลยค่ะ คุณครูผู้สอนนะคะ คุณครูกมลรัตน์กล้าหาญ สาระที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ อยู่ในสาระที่สองเรื่องชีวิตและครอบครัวค่ะ หน่วยการเรียนรู้ที่เราจะเรียนนะคะ คือหน่วยการเรียนรู้ที่สามเรื่องการเปลี่ยนแปลงทางเพศและสุขอนามัยทางเพศนั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาดูความหมายนะคะของการเปลี่ยนแปลงทางเพศกันบ้างนะคะ ในวัยเด็กตอนปลายมีช่วงอายุนะคะอยู่ระหว่าง สิบถึงสิบสอง ปี เมื่อเข้าสู่วัยรุ่นนะคะ ในช่วงนี้ค่ะก็จะเป็นจุดเริ่มต้นของการที่จะร่างกายนะคะเริ่มเปลี่ยนแปลงทางเพศ ซึ่งเราสามารถมองเห็นได้นะคะ และมองเห็นได้อย่างชัดเจนโดยเฉพาะในเด็กผู้หญิง ซึ่งในเด็กผู้หญิงเนี่ยนะคะจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนแล้วก็รวดเร็วกว่าเด็กผู้ชายนั่นเองนะคะ การเปลี่ยนแปลงที่คุณครูบอกนะคะ ก็จะเกิดขึ้นทั้งในด้านของด้านด้านร่างกาย จิตใจ อารมณ์ แล้วก็ด้านสังคมนั่นเองค่ะ การเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายของวัยรุ่นนะคะ วัยรุ่นเป็นวัยที่มีความเป็นเด็กนะคะกำลังจะสิ้นสุดลงนะคะ แล้วก็จะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายเนี่ยได้อย่างชัดเจน เป็นวัยที่กำลังเตรียมตัวที่จะเป็นผู้ใหญ่ต่อไปนะคะ เป็นวัยที่อยู่ก้ำกึ่งนะคะ หรือว่าอยู่ระหว่างวัยเด็กแล้วก็วัยผู้ใหญ่ เป็นวัยที่ก้าวสู่สภาวะทางเพศที่สมบูรณ์ สามารถมีบุตรได้นะคะ เด็กผู้ชายก็จะเข้าสู่วัยรุ่นได้ช้ากว่าเด็กผู้หญิงนิดหน่อยนะคะ โดยประมาณเนี่ยก็ประมาณ หนึ่งถึงสอง ปี กล่าวคือเด็กผู้ชายนะคะจะเริ่มเข้าสู่วัยรุ่นนะคะ เมื่ออายุประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ ปี ส่วนเด็กผู้หญิงจะเริ่มเข้าสู่วัยรุ่นเมื่ออายุประมาณ สิบสองถึงสิบสาม ปีนั่นเองค่ะ ซึ่งวัยนี้นะคะก็คือเป็นช่วงวัยที่คาบเกี่ยวระหว่างช่วงวัยเด็กและก็วัยเด็กตอนปลาย ซึ่งกำลังจะกลายเป็นวัยรุ่น แล้วก็วัยผู้ใหญ่ต่อไปค่ะ มาดูพัฒนาการนะคะ ความหมายของพัฒนาการค่ะ พัฒนาการหมายถึงกระบวนการเจริญเติบโตในด้านต่างๆ อย่างเป็นขั้นเป็นตอนด้วยนะคะ ต่อเนื่องกันไปตลอดชีวิต ซึ่งทำให้เราเนี่ยรู้อย่างคร่าวๆนะคะ ว่าเมื่อถึงอายุช่วงใดช่วงหนึ่งเนี่ย แต่ละช่วงนั้นนะคะ ก็จะมีพัฒนาการที่แตกต่างกันไปนะคะ เช่น เด็กอายุ สิบถึงสิบสอง เดือนนะคะ ก็จะมีพัฒนาการโดยการเริ่มยืนได้นั่นเองนะคะ เด็กอายุ หนึ่ง ปี ครึ่งนะคะ ถึง สอง ปีนะคะ โดยประมาณนะ ก็จะสามารถเริ่มพูดได้แล้ว สิ่งเหล่านี้ล่ะค่ะ ก็จะเรียกว่าพัฒนาการนะคะ ซึ่งพัฒนาการของร่างกายก็คือการเปลี่ยนแปลงในด้านต่างๆของร่างกายนั่นเอง ซึ่งบ่งบอกให้ทราบถึงการเจริญเติบโต ซึ่งแบ่งเป็นด้านต่างๆนะคะ คือด้านร่างกาย ด้านจิตใจอารมณ์ ด้านสังคม แล้วก็ด้านสติปัญญาค่ะ การเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายนะคะ เด็กวัยนี้จะเป็นช่วงที่มีการปรับตัวจากวัยเด็กไปสู่วัยรุ่นค่ะ ซึ่งมีลักษณะการเจริญเติบโตในด้านร่างกายที่สำคัญนะคะ มีอะไรบ้าง ลองไปดูกันเลยค่ะ การเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายอย่างที่หนึ่งนะคะ คือในเด็กผู้หญิงเนี่ยจะมีการเจริญเติบโตนะคะ ได้เร็วกว่าเด็กผู้ชาย ความสูงของร่างกายนะคะ จะสูงขึ้นนะคะ มีกล้ามเนื้อที่แข็งแรงขึ้น แขนยาว ขายาว มือใหญ่ขึ้น หรือว่าไหล่กว้างขึ้นนั่นเองนะคะ ในเด็กผู้หญิง สะโพกของเด็กผู้หญิงนะคะ ก็จะเริ่มขยายออกนะคะ ทรวงอกก็จะเริ่มโตขึ้นนะคะ ในเด็กผู้ชาย หัวไหล่ของเด็กผู้ชายนะคะ ก็จะกว้างแล้วก็ขยายใหญ่มากขึ้นนะคะ แล้วก็เริ่มมีฟันแท้นะคะ แทนที่ฟันน้ำนมของเรานั่นเอง ทีนี้มาดูการเปลี่ยนแปลงทางด้านจิตใจของเรากันบ้างค่ะ การเปลี่ยนแปลงทางด้านจิตใจนะคะ เป็นผลมาจากการเปลี่ยนแปลงทางร่างกาย เช่น ความเจ็บป่วย การเสื่อมของระบบต่างๆในร่างกาย สิ่งเหล่านี้นะคะ ก็จะก่อให้เกิดความวิตกกังวล ความกดดันทางอารมณ์ และจากการเปลี่ยนแปลงทางด้านบทสังคมนะคะ เช่น การเกษียณอายุ การสูญเสียบทบาทในการเป็นหัวหน้าครอบครัวนะคะ การเสียชีวิตของคู่สมรส ญาติ คนใกล้ชิด หรือเพื่อนนะคะ เหล่านี้ค่ะก็จะมีผลกระทบต่อจิตใจของผู้สูงอายุ ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางด้านจิตใจ แล้วก็อารมณ์ของผู้สูงอายุนะคะ ดังนี้ค่ะ หนึ่ง อารมณ์นะคะ ของผู้สูงอายุเนี่ยก็จะเปลี่ยนแปลงได้ง่าย เพราะว่าความรู้สึกนะคะ ของผู้สูงอายุก็คือจะกลัวการถูกทอดทิ้งนะคะ ขาดความมั่นใจในตัวเองสูญเสียความคุ้นเคยนะคะ แล้วก็ไม่สามารถปรับตัวได้นะคะ เพราะว่ารู้สึกว่ามีปมด้อย กลัวลูกหลานจะทิ้งนะคะ หรือว่าจะถูกทอดทิ้งนั่นเอง ข้อที่หนึ่งผ่านไปนะคะ มาดูข้อที่สองกันค่ะ ข้อที่สองนะคะ นิสัยนะคะ ก็จะเปลี่ยนไปนะคะ เฉยชาต่อเหตุการณ์ต่างๆนะคะ ไม่เข้าสังคม บางครั้งเนี่ยก็จะเก็บตัวอยู่ในบ้านนะคะ ไม่สนุกสนาน มีความคิดระแวงสงสัยนะคะ คิดว่าตัวเองเนี่ยไม่มีประโยชน์ เป็นภาระของผู้อื่นนะคะ หรือว่าอาจจะเกิดภาวะซึมเศร้าหงุดหงิด แล้วก็โกรธง่าย แล้วก็ใจน้อยด้วยนะคะ ข้อที่สามค่ะ ความทุกข์ใจนะคะ คิดถึงอดีตด้วยความเสียดาย อาลัยอาวรณ์นะคะ เมื่อถึงว่าทำไมถึงได้ทำ เอ่อ ในอดีตเนี่ยทำไมถึงทำสิ่งเหล่านั้นไปนะคะ ก็จะมีการคิดวนไปวนมาไปเรื่อยๆนะคะ ทำให้เกิดจิตใจนะคะ เศร้าหมองนะคะ เกิดความเศร้าใจนะคะ หวาดระแวง แล้วก็คิดถึงอนาคต ว่าอาจจะเกิดความกลัว แล้วก็ว้าเหว่ได้ในอนาคตนั่นเองค่ะ อ่า ทีนี้นะคะ มาดูตรงนี้นะคะ เด็กๆคะ อันนี้คือเนื้อหาสำคัญนะคะ เรามาดูวิธีการปรับตัวในการเปลี่ยนแปลงด้านร่างกายกันบ้างนะคะ มาดูหัวข้อแรกเลยนะคะ หัวข้อที่หนึ่ง ให้นักเรียนนะคะ รับประทานอาหารให้เพียงพอนะคะ ทานอาหารให้ครบทั้งห้าหมู่นะคะ ให้พอกับความต้องการของร่างกายที่เราควรจะได้รับแล้วก็รับประทานอาหารที่มีคุณค่าแล้วก็มีโภชนาการสูงนั่นเองค่ะ วิธีการปรับตัวในการเปลี่ยนแปลงด้านร่างกายนะคะ ข้อที่สอง นักเรียนนะคะก็ควรจะทำกิจกรรมต่างๆนะคะ เช่นเดิน วิ่ง เล่น อย่างระมัดระวังนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอุบัติเหตุนั่นเอง ช่วงนี้เป็นวัยในการเล่นกิจกรรมมากมายนะคะ เพราะฉะนั้นจะทำอะไร จะเล่นกิจกรรมอะไร เราจะต้องทำไมคะ จะต้องระวังอย่างสม่ำเสมอด้วยนะคะ เพราะว่าอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้นั่นเอง วิธีการปรับตัวในการเปลี่ยนแปลงด้านร่างกาย ข้อที่สามคือสำคัญมากเลยนะคะนักเรียนข้อนี้ให้ออกกำลังกายที่เหมาะสมกับตนเอง แล้วก็ต้องออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอด้วยนั่นเอง อ่า อันนี้ก็คือไปทะเลนะคะ มีการเล่นวินเซิร์ฟด้วย วิธีการปรับตัวในการเปลี่ยนแปลงในด้านร่างกาย ข้อที่สี่ ไม่วิตกกังวลจนเกินเหตุนะคะ หรือว่าจนเกินไปนั่นเอง ทำจิตใจให้เบิกบาน และก็แจ่มใสอยู่เสมอค่ะ วิธีการปรับตัวในการเปลี่ยนแปลงด้านร่างกาย ข้อที่ห้า ดูแลสุขภาพอนามัยของตนเองนะคะ เช่น ล้างหน้าเพื่อป้องกันสิว หรือว่าอาบน้ำให้สะอาดนะคะ เพื่อที่จะทำให้ร่างกายเรานะคะไม่มีกลิ่นตัวนะคะ แล้วก็สามารถกำจัดกลิ่นที่คุณครูบอกไปแล้วเมื่อสักครู่นะคะ ได้นั่นเอง วิธีการปรับตัวในการเปลี่ยนแปลงด้านร่างกายนะคะ ข้อที่หก พักผ่อนให้เพียงพอนะคะ เด็กๆ อย่างน้อยวันละ แปด ชั่วโมงค่ะ นักเรียนพักผ่อนกันเพียงพอหรือเปล่า อ่า ทีนี้นักเรียนมาดูการบ้านของเราในวันนี้นะคะ การบ้านของเราในวันนี้นะคะ ให้นักเรียนเขียนวิธีการปรับตัวนะคะ ในการเปลี่ยนแปลงด้านร่างกายเนี่ย หก ข้อนะคะ ลงในกระดาษ เอ สี่ นะคะ หรือสมุดสุขศึกษา พร้อมทั้งตกแต่งแล้วก็ระบายสีให้สวยงามนะคะ โอเคค่ะ สำหรับวิธีวิธีการเรียนในวันนี้นะคะ ก็ เป็นเรื่องที่ใกล้ตัวของเราอีกแล้วนะคะ เป็นเรื่องของร่างกายของเรานั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็ต้องเรียนรู้นะคะ พัฒนาการของตัวเองว่าพัฒนาการของตัวเองเนี่ย ดีไหมนะคะ ดื่มนมทุกวันหรือเปล่า ทานอาหารครบห้าหมู่ไหมนะคะ อันนี้นะคะก็คือสิ่งสำคัญที่คุณครูอยากจะให้นักเรียนนะคะ เรียนรู้ในเรื่องนี้ด้วยนะคะ ค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะ ในวิชาสุขศึกษาและพละศึกษาในวันนี้ พบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะนักเรียน สวัสดีค่ะ